นิยายเรื่องเงาในวิหาร เสียงลมโชยพัดใบไม้รัวราวจะกระซิบเตือน แต่กลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนกลับหัวเราะคึกคักไม่สนใจคำเตือน พวกเขาเดินเข้าไปในวัดร้างหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ความอยากรู้อยากเห็นและความกล้าหาญเกินตัว พลิกดันให้พวกเขาเข้ามาสับรับสถานการณ์ที่คนท้องถิ่นพากันล่ำลือว่ามีเรื่องราวลึกลับ มันจะน่ากลัวอะไรนักหนา เมย์ผู้เป็นหัวโจกของกลุ่มพูดขึ้นด้วยเสียงดังข่มความกลัวในใจ ก็แค่วัดร้างนี่นา เต้เสริมขึ้น ทั้งสี่คนเดินสำรวจไปรอบๆวิหารเก่าแก่ ผนังที่แตกร้าวและเพดานที่ผุพัง ทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวขึ้นไปอีก แต่พวกเขาก็ยังคงเดินต่อไปด้วยความมั่นใจ จนกระทั่งได้ยินเสียงแปลกๆจากด้านหลังวิหาร เมื่อหันไปมองพวกเขาก็พบกับเงาประหลาดลอยอยู่กลางอากาศ เงาค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนพวกเขาต้องร้องออกมาด้วยความตกใจ ผีผี เมย์ร้องเสียงดังลง เพื่อนอีกสามคนพากันวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เงานั้นก็วิ่งตามพวกเขามาติดๆ พวกเขาวิ่งเข้าไปในป่าลึกโดยไม่รู้ทิศทาง พยายามหาทางหนีให้พ้นจากเงาอาฆาตนั้น แต่ยิ่งวิ่งก็ยิ่งรู้สึกเหมือนหลงทางมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากวิ่งหนีกันอยู่นาน พวกเขาก็ตัดสินใจกลับมายังวัดร้างอีกครั้ง ด้วยความหวังว่าจะพบทางออก เมื่อกลับมาถึงวิหาร พวกเขาก็พบว่าเงาที่ตามหลอกหลอนนั้นได้หายไปแล้ว เหลือไว้เพียงความสงบและความเงียบสงัด พวกเขาจึงพยายามหาคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ผวาหนีผีในวัดร้าง ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเกิดความสงสัยและอยากรู้ความจริงเบื้องหลัง เรื่องราวลึกลับ พวกเขาตัดสินใจกลับไปที่วัดอีกครั้ง คราวนี้พร้อมกับอุปกรณ์ส่องสว่างและเครื่องบันทึกเสียง เพื่อหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงหรือเพียงแค่จินตนาการ เมื่อกลับมาถึงวัดร้าง พวกเขาสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น รูปปั้นเก่าแก่ที่หันหน้าเข้าหากันเป็นวงกลม หรืออักษรขีดเขียนประหลาดบนผนังวิหารที่ดูเหมือนรหัสลับ เมย์พูด พวกแกดูนี่สิ อักษรพวกนี้มันแปลว่าอะไรนะ ไม่รู้สิ แต่ดูน่ากลัวจัง เราต้องหาให้ได้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเราไปยุ่งกับมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ พวกเขาเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับวัดร้างแห่งนี้ จากหนังสือเก่าและอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่พบที่เป็นประโยชน์มากนัก จนกระทั่งบังเอิญไปพบกับชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดร้างแห่งนี้ให้พวกเขาฟัง ชาวบ้าน วัดแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา ท่านใดสร้างเรื่องรางของขลังที่มาเพื่อปกป้องวัด แต่เมื่อท่านจะละสังขาร เครื่องรางเหล่านั้นก็สูญหายไป และมีเรื่องเล่าว่าวิญญาณของท่านยังคงเฝ้าดูแลวัดอยู่ หลังจากฟังเรื่องราวจากชาวบ้านแล้ว กลุ่มวัยรุ่นก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นและอยากไปไขปริศนาให้กระจ่าง พวกเขาพยายามตีความหมายของอักษรที่ขีดเขียนบนผนังวิหาร และในที่สุดก็ค้นพบความหมายที่แท้จริง นั่นคือคำสาปที่กล่าวถึงการเปิดเผยความลับของวัด มี ถ้าเราทำตามคำสาปนี้จะเกิดอะไรขึ้น เต้ เราไม่ควรยุ่งกับมันเลย ก้อยกล่าว แต่เราอยากรู้ความจริง บอย ถ้าเราอยากรู้ความจริงเราต้องพร้อมรับผลที่ตามมานะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น กลุ่มวัยรุ่นตัดสินใจทำตามคำสาป พวกเขาทำตามขั้นตอนต่างๆ ที่ระบุไว้ในอักษรขีดเขียน และในที่สุดก็เปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ภายในวัดร้างออกมา ทันทีที่ความลับถูกเปิดเผย เงาประหลาดก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมีรูปร่างที่ชัดเจนและน่ากลัวกว่าเดิม เงาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พวกเขาทีละก้าว เม เราทำอะไรลงไปเนี่ย เต้ เราไม่น่ามาที่นี่เลย ก้อยขอโทษนะทุกคน บอย เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน พวกเขาก็สามารถเอาชนะเงาประหลาดได้ และหนีออกมาจากวัดร้างได้อย่างหวุดหวิด จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความอยากรู้อยากเห็น และความสำคัญของการเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ไปลองดีในวัดร้าง เป็นบทเรียนเตือนใจให้ทุกคนระมัดระวังในการกระทำและเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะบางครั้งความอยากรู้อยากเห็นก็อาจจะนำมาซึ่งอันตรายได้